สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ Martin Phu ครับ วันนี้ครับผมอยู่กับแบรนด์อิตาเลียนชื่อดังมากๆ นั่นคือแบรนด์ TOD'S นะครับ นี่ตอนนี้ครับ TOD'S เขามาเปิด Pop Up Store ที่ The Emporium ชั้น M ครับ และแน่นอนว่าผมมีเครื่องหนังนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแล้วก็รองเท้า วันนี้จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูช็อป Pop Up ของ TOD'S ครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมมาชมเลยครับ
สำหรับแบรนด์ TOD'S นั้นนะครับเกิดขึ้นในช่วงต้นปี 1900 ครับ โดยคุณฟิลิปโป เดลาวาเล่และหลานชายคุณเดียโก เดลาวาเล่ก็ได้เข้ามาพัฒนาจนกลายเป็นแบรนด์ TOD'S ในที่สุด ความโด่งดังนั้นครับเขามีชื่อเสียงในเรื่องของรองเท้าขับรถรุ่นกอมิโนมีปุ่มยางทั้งหมด 133 ปุ่ม ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีความเป็น traditional innovation แบบ timeless มีคนดังมากมายครับที่สวมใส่รองเท้าของ TOD'S เช่น เจ้าหญิงไดอาน่า จอห์น เอฟ เคนเนดี และล่าสุดครับ Taylor Swift เองก็เพิ่งถือกระเป๋าของแบรนด์ TOD'S ด้วยอีกเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นแบรนด์ที่เน้นเครื่องหนังคุณภาพชั้นสูง การตัดเย็บแบบ Made in Italy และความ Effortless Luxury เป็นหลักครับ
คราวนี้นะครับผมก็อยากจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูในส่วนของรองเท้านะครับ โดยเฉพาะรองเท้าของคุณสุภาพบุรุษแล้วก็กระเป๋านะครับ นี่ดังมากคราวนี้ครับคู่ที่ได้รับความนิยมมากณตอนนี้นะครับจะเป็นแบบ Double T แบบนี้ครับ เรียกว่าจะให้ความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็น buckle นะครับแต่เราดูผ่านๆเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์อะไร แต่พอเราซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราจึงจะเห็นว่าอ๋อเป็นของแบรนด์ TOD'S นั่นเองนะครับ นี่สีของเขาก็ทำออกมาสวยมากนะครับ พื้นนี่ฮะเห็นไหมฮะโชว์ character ของความเป็น TOD'S สุดๆนี่ใส่สบายครับไม่ต้องไปแปะพื้นเลย แล้วก็ทรงหุ่นรองเท้าเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมีความสวยงาม มีความหรูหรานะครับ นี่แล้วก็การ finishing ต่างๆเนี่ยเนียบมากนะครับ แล้วก็ด้วยอะไรแบบนี้ครับ เรียกว่าใส่ได้ง่าย ผมว่าตรงเนี้ยเขามีความ movement นิดนึงนะทรงหุ่นรองเท้าสวยครับเห็นไหม curve ต่างๆนะครับ ใครที่ใส่ทำงานก็แนะนำเป็นสีดำเลยครับ เนี่ยนะผู้บริหารนะครับใส่ไปแบบประชุมต่างๆ สัมมนา นะครับ น่าสนใจมากคู่นี้ทรงหุ่นรองเท้าสวยครับ หรือเข็มขัดครับนี่เขาก็จะมีเป็นตัว T แบบนี้นะฮะเป็นแบบเหมือน brush gold แล้วก็มีเป็นแบบสี่เหลี่ยมอันนี้ผมว่าก็สวยนะ คือเรียบๆแล้วก็ซ่อนโลโก้ตัว T เอาไว้นะครับอะไหล่ buckle เนี่ยก็วิงมากนะฮะ ใครชอบวิงวิงแบบนี้ ใครชอบแบบออกรมดำหน่อยนะครับ หรือใครชอบแบบเป็นแบบ vintage gold ประมาณนี้นะครับอันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นแบบวันลำลองสบายๆ เห็นไหมครับ อันนี้ก็สวยแต่อันเนี้ยจะเป็นพื้นแบบ แตกต่างจากเมื่อกี้นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นสีออกแนวแบบ navy หน่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะผมชอบคู่นี้ เพื่อน สวยเลย เห็นไหมฮะเขาจะมีตัว T อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ชอบจังเลยคู่นี้เป็นการแบบ คลาสสิกเนาะผสมกับ innovation แล้วก็ถ้าใครที่ชอบแบบนี้ฮะ นี่เป็นการฉลุ ลวดลายต่างๆนะครับ แล้วก็พื้นหนาเห็นไหมฮะเขาก็ยังมี character นะมีความสนุกแล้วมีความเป็น TOD'S เนี่ยซ่อนอยู่ ใน detail ต่างๆนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมเขายังมีเป็นตัว T ด้วย ถ้าใครที่ชอบใส่สบายนะครับ นี่ผมแนะนำแบบนี้เลย คู่นี้ผมชอบมาก เห็นไหมครับ ความนุ่มของพื้นนะครับนี่เพื่อนๆบอกได้เลยว่าใส่สบายเหมือนกับละลายลงไปในเท้าเลยเนี่ยเพื่อนๆดูนะความนุ่ม เอาไว้ใส่แบบเดินเล่นสบายๆนะครับ แล้วก็ความสนุกเนี่ยนะปุ่มเนี่ยเขาจะทำมาใหญ่เป็นพิเศษ เก๋มากนะครับ เนี่ย เป็นรองเท้าเหมือนรองเท้าแตะนะครับ รองเท้าที่ผมใส่มานะครับเพื่อนๆคู่นี้เป็นของส่วนตัวเนี่ยเห็นไหมฮะใส่มานานมากแล้วนะครับ แล้วก็พื้นเนี่ยฮะจะเป็นแบบนี่ฮะเป็นแบบ city นะครับ ซึ่งจะมีความทนทานมากๆ คือใส่วิ่งได้เลยครับ มีความกระชับสวมใส่สบาย อันนี้เป็นของส่วนตัวครับ เพราะผมเนี่ยใส่ TOD'S มา 20 ปีแล้วครับเพื่อนๆทุกวันนี้ก็ยังมีรองเท้า TOD'S เนี่ยอยู่ในคอลเลกชันของตัวเอง เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองคู่นี้ให้เพื่อนๆชมดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง จะสวมเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆ ขอโทษด้วยนะฮะ เรียวสุดๆ โอ้โห นุ่มมาก เห็นไหมครับ นี่ พอเราดูด้านหน้าเนี่ยเพื่อนจะเห็นเลยว่าเราดูไม่ออกเลยว่าเนี่ยเป็นรองเท้าแตะนะ กล้องซูมนิดนึงครับ เห็นไหมครับ ดีมากเลยแบบสบายๆรีบๆแต่ยังดูแบบสุภาพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หน้าเท้าของเขาเนี่ยกว้าง คู่นี้ให้มาลองนะเพื่อนๆจะนุ่มสบายเหมือนละลายลงไปในเท้าในรองเท้าเลยอ่ะ เป็นคู่หนึ่งที่ผมชอบครับ นี่แล้วก็ นอกจากนั้นครับก็จะเป็นรองเท้าที่เป็นรองเท้าหนังนะ อันนี้จะเป็นแบบโลโก้ที่เป็นตัว T แบบ คลาสสิกของเขานะครับ แล้วก็เนี่ยฮะในตำนานเพื่อน นี่ คู่นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นอะไรที่ timeless จริง ๆ นะครับ มีปุ่มอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วน้ำหนักเบา เรียกว่าต้องมีสักหนึ่งคู่นะครับ อยู่ในตู้รองเท้าของหนุ่มๆนะ เพื่อนๆ ผมชอบคู่นี้อะ เท่มากเลยใส่สบายครับ แล้วก็เรียบๆเลยอ่ะ นี่เพื่อนๆงอได้ด้วย แล้วก็ใส่แล้วสูง นะครับ แล้วผมก็แอบ match กับนี่เลยครับ กระเป๋า เป็นไงครับเพื่อนๆ เข้ากันเลยไหมลุคนี้ นะกระเป๋ากับรองเท้ามาด้วยกันเลย กระเป๋าก็จะเป็นในส่วนของหนังนะครับ แล้วก็ในส่วนของไนลอนนะ เนี่ยเข้ากับรองเท้าเลย ของจริงคือสวยมาก ใส่สบายสุดๆนะฮะ นุ่ม เนี่ยเพื่อนๆ น่ารักเนาะ มา CF เลยครับ เบามาก เห็นไหมครับ วันนี้ผมก็แต่งตัวให้แบบเรียบๆนะครับ นี่ โอ้เพื่อนๆ อยากให้ได้เห็นสีนะฮะ คือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสีเขียวที่เพื่อนๆคุ้นเคย แต่ว่าการเลือกสีของแบรนด์ที่เป็น Luxury ครับ เขาจะมีความเขียวในแบบที่ไม่ได้พบเห็นในทั่วไปนะครับ แล้วก็การวาง detail ต่างๆนี่ถือว่าทำออกมาได้แบบ งดงามมากนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบกระเป๋าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเห็นอะไรแบบนี้จะรู้สึกอินมากๆครับใบนี้ เนี่ยคือไม่ได้ดูadventure เกินไป แต่มีความรู้สึกดูสปอร์ตนะครับ ใส่ไปฟิตเนสนะฮะ ไปนู่นนี่นั่นได้สบายๆเลย และมาถึงสไตล์ของรองเท้าที่ให้feeling ของความเป็นเหมือนแบบ German Trainer นะครับ นี่เลย TOD'S เขาเองก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่ชอบเป็นแบบสีขาวล้วนนะ เขาก็ยังใส่signature ของเขานะครับ มาอยู่ในทุก detail เห็นไหมฮะ ยังมีเป็นเหมือนตัว T ซ่อนอยู่เพื่อนๆเห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นตัว T ตัว T มาเรียงแล้วก็ลองดูว่า finishing งานฮะ detail เนี่ยสวยงามมากครับ นี่นะฮะสีขาวล้วนนะครับ มีแบบคาดดำแล้วก็มีเป็นแบบน้ำตาลแบบนี้นะครับ ราคาก็น่ารักด้วยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ เห็นไหมตอนนี้กระเป๋าผู้ชายเขาเริ่มทำเป็นแบบนี้ มาแล้ว ใบนี้สามารถที่จะเป็นแบบว่าเหมือน belt bag ที่คาดได้นะครับ แต่ว่าเขามีเป็น top handle แบบนี้มาด้วยนะครับ นี่ เห็นไหมตัว T แล้วก็มีการใช้หนังนะครับ นี่เป็นแม่เหล็กเปิดปิด เพราะฉะนั้นใบนี้ก็จะแบบใส่ของได้เยอะมากๆเพื่อนๆ ดูนะฮะเนี่ย roomy มากๆโอ้โห ดูนะฮะ เนี่ย ใหญ่มากครับแล้วก็มีสายมาให้ด้วยนะครับ ได้เลยอ่ะเพื่อนๆเท่มากเลยเห็นไหมครับปรับสายได้
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายวันนี้ค่ะเรามีนะคะในการมอบส่วนลดสูงสุดถึง 50%สำหรับสินค้าทั่วไปต่างด้วยค่ะที่เคาน์เตอร์ปกติภายในห้างสรรพสินค้าค่ะ แล้วก็ Alright, shoppers, welcome back to our Bangkok Shopping Festival 2023. Don't forget to come to shop with us right here because we will be here Black Friday Saturday and Sunday until the end of next month.
อีกคู่หนึ่งที่เจ๋งมากนะครับ ใครที่เป็นแบบว่าสาย sneaker นะครับ นี่เพื่อนๆลองดูสิว่า cushion ของเขาว่านุ่มขนาดไหนเนี่ยแตกต่างเลยนะครับ detail ดีมาก เห็นไหมฮะ แล้วเนี่ยเขาเป็นการเหมือนแบบว่าเอาแว่นขยายครับ ไปขยายตัวปุ่มๆนะครับของ TOD'S เนี่ยให้มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากรองเท้า sneaker ในยุคก่อนนะครับ ก็จะมีทั้งส่วนของหนังนะฮะหนังเรียบหนังกลับนี่เชือกผูกโลโก้นะครับ ผมชอบที่แพลตฟอร์มสูงๆแบบนี้เพื่อนๆ โอ้เท่มากครับคู่นี้ก็มี2สีนะครับ มีสีนี้แล้วก็จะมีสีเข้มครับ หรือใครชอบแบบนี้เพื่อนๆนี่ น่ารักมาก ตอนนี้รุ่นใหม่ๆของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าเป็น พื้นนะฮะที่เป็นเหมือนแบบ city หมดแล้วนะครับนี่ 24,800 ราคาของ TOD'S เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ฮะ 24,000 ไปจนถึง 30,000 ไปปลาย 30,000 กลางๆ ถึงไปปลายนะครับ ขึ้นอยู่กับ material แล้วก็เทคนิคในการผลิตนะครับ และสำหรับใบแรกครับเพื่อนๆที่มีความสะดุดตาผมมากๆเลยนี่ก็คือใบนี้ น่ารักมาก เป็นใบ ขนาดที่เรียกว่าเป็นไมโครเลยนะ แต่สามารถที่จะมีช่องนะครับในการที่จะใส่ข้าวของได้เยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์นะครับ แล้วก็หนังเขาเนี่ยสวยมากเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โหมีหมุดด้วยนะครับ นี่แต่ละหมุดแต่ละอันก็จะมีคำว่า TOD'S นะครับ ใบนี้น่ารักแล้วก็น้ำหนักเบา ตอนนี้เขามีมา 3 สีครับ จะเป็นสีแบบออกแนวแบบครีมครีมขาวๆเนาะแล้วก็จะเป็นนี่ครับ โอ้โห สีนี้เป็น TOD'S สุดๆ แล้วก็ตัว charm ของเขานะครับ นี่ตัว T อย่างนี้นะครับ เป็น T timeless แบบนี้เราสามารถที่จะเอาออกได้นะครับ วิงมากๆครับ นี่ made in Italy น่ารักสุดๆครับใบนี้ นี่ก็เป็นสีของ TOD'S เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นสีออกแบบแนวส้มๆนะครับนี่ความเก๋ของใบนี้นะครับ ก็คือว่าเขามีการ stitch ที่เป็นตัว T ด้วยนะครับเห็นไหมฮะนี่ แล้วก็จะเป็นแบบมีหูเพียงแค่อันเดียวคุณดูน่ารักมาก ผมว่าเป็นไซส์ที่คุณสาวๆเนี่ยชื่นชอบนะครับ ใช้วันสบายๆวันธรรมดานะครับนี่นอกจากสีนี้แล้วนะฮะเขาก็ยังมีสีนี่ครับออกแนวเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลผมว่าสีนี้คลาสสิกมาก เข้ากับเทรนด์ Quiet Luxury ตอนนี้เลยนะครับ เรียบๆโก้ๆเน้นของที่มีคุณภาพนะครับ น้ำหนักเบาใช้งานได้เป็นแบบ everyday use นะครับ อันนี้สาวๆ น่าจะชอบเลยคุณแม่ผมเนี่ยจะชอบกระเป๋าไซส์ประมาณนี้มากๆนะครับ นี่ แล้วทางด้านในเขามีเป็นช่องซิปด้วยนะฮะ หรือถ้าต้องการใบใหญ่ครับ นี่ต้องเป็นใบนี้เลยอย่าไปเมืองนอกนะฮะใบเดียวจบนี่อันนี้จะเป็นหูหิ้วแบบเป็นแบบ2หูนะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกอยู่ตรงกลาง นี่แล้วก็จะมีเป็นช่องซิปนะครับ แล้วก็ใบนี้สามารถที่จะสะพาย cross body ได้ เพื่อนๆเห็นไหมว่าทางด้านในอ่ะหนังเขาสวยมากนะ แล้วน้ำหนักโดยรวมเนี่ยค่อนข้างเบา ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ครับที่ทุกๆแบรนด์ที่เป็น Luxury ตอนนี้กำลังทำกระเป๋าหนังให้มีน้ำหนักที่เบาที่สุดนะครับ แล้วก็มีความ multi function ใบหนึ่งเนี่ยซื้อไปแล้วเนี่ยต้องสามารถใช้งานได้หลากหลายมากกว่า 1 แบบนะครับ นี่สวยมากนะแล้วถุงของ TOD'S เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์มากครับเพื่อนๆ 20 ปีที่แล้วถุงเป็นยังไง เขายังคงรักษาเอกลักษณ์เอาไว้เป็นแบบนี้เลยนี่น่ารักมากใบนี้ไปเมืองนอกได้เลยนะครับนะ detail รายละเอียดครับเขามีตัว T นะฮะซึ่งเป็น stitch นะครับ แบบนี้เป็นงาน handmade 100%ครับเพื่อนๆใน part ที่เป็น detail ต่างๆ อย่างนี้เห็นไหมครับ รู้เลยว่าเนี่ยคือ TOD'S แน่นอนนะครับ ทุกมุมแม้กระทั่งซิปเห็นไหมฮะทางด้านในคราวนี้ครับ ถ้าใครชอบแบบความเป็นแบบ contemporary มีความเป็น modern หน่อย ผมแนะนำใบนี้เลย นี่ สีสันเขามีความเป็นแบบ โอ้โห เลมอนมากๆ มีความแบบนีออนนีออนนะครับ น้ำหนักเบา แล้วใบนี้ผมคิดว่าจุของได้เยอะใส่โทรศัพท์ได้นะครับ ความเก๋ก็คือเห็นไหมฮะเขาเอาตัว T เนี่ยมาอยู่ทางด้านข้าง อะไหล่เนี่ยวิงมากนะครับ แล้วก็หูเนี่ยนะครับสบายขึ้นไหล่ได้ถือได้นะครับ แล้วก็ cross body ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าใบนี้ ว่าน้องเขามีฟังก์ชันยังไงนะครับ เห็นไหมครับเวลาที่เปิดปิดเนี่ยง่ายสุดๆ ทีเดียวจบ แล้วหนังเนี่ยมีความ soft มากๆ touch and feel นี่คือดีมากนะครับ ทางด้านในเพื่อนๆดูนะฮะ ขอกล้องซูมเข้ามาใกล้นิดนึงครับ นี่เรายังมีใบนี้อีกหนึ่งใบ โอ้โห นี่เหมือนกับซื้อ 1 ได้ 2 นะครับ นี่เอาไว้ใส่เป็นกระเป๋าสตางค์นะครับ หรือว่าของที่เราเนี่ยต้องการที่จะใช้แล้วไม่ต้องการให้ใครเห็นนะครับ นี่ก็จะอยู่ทางด้านในเลยมาดูนี่ครับ เทคนิคของการต่อหนังของเขาเห็นไหมครับ เขาใช้การเย็บหรือว่า stitch เนี่ยให้กลายเป็นโครงสร้างของกระเป๋า แล้วก็เล่นรายละเอียดครับ นี่ยังมีโลโก้ของแบรนด์นะครับ แล้วก็มีรหัสต่างๆนะครับ นี่เห็นไหมฮะตัว T ทางด้านใน นี่คือ Luxury จริงๆ และด้วยเทคนิคนี้ครับทำให้กระเป๋าใบนี้สามารถที่จะคงตัวได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบามากๆนะครับ ผมว่าที่เขาหนักเนี่ยมีแค่ส่วนของอะไหล่เท่านั้นเอง แต่ว่าหนังเนี่ยบอกได้เลยว่าเลือกออกมาเนี่ยได้ดีมากนะแล้วสีสันเนี่ยแต่งตัวเรียบๆครับ แล้วก็เล่นสีสันเอาเห็นไหมฮะ นี่เข้ามาพร้อมกับสายด้วยเพื่อนๆ เดินทางนะฮะ นี่เลยเห็นไหมครับ อะไหล่เนี่ยเป็นสีออกแนวทองนะฮะซึ่งมีทองเป็นความออกชมพูชมพูเหมือน rose gold นะครับ แล้วก็มีการเล่นกับนี่ฮะ canvas ซึ่งจะทำให้สายเนี่ยนะครับเรียกว่าเบาแล้วก็เวลาที่ขึ้นไหล่เนี่ยนะฮะเส้นใหญ่ขนาดนี้สบายมากๆนะครับ ก็สามารถที่จะใส่แบบ cross body ได้ ก็เพียงแค่ปิดกระเป๋าแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เอาไปล็อกเอาไว้นี่ ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือบางครั้งเนี่ยเหมือนเป็น accessory ครับ สายชิคๆนะครับ ก็เติมเต็มให้ลุคของกระเป๋าเนี่ยดูชิคมากยิ่งขึ้น เห็นไหมฮะนี่เลย เนี่ยฮะแล้วเราก็สามารถที่จะขึ้นไหล่ได้เลย แล้วเขาก็ยังมี detail ในส่วนนี้ฮะ นี่ตรงนี้นอกจากเป็นดีไซน์แล้วเนี่ยเป็นฟังก์ชันด้วยนะครับ นี่ที่จะทำให้เวลาที่เราสะพายเนี่ยมีความแนบตัว ยอมในเรื่องของการใส่ใจรายละเอียดนะฮะใน detail ต่างๆ จริงๆ ภาพรวมใบนี้น้ำหนักเบามากครับ สีสันนั้นแบบ ทันสมัยมากๆนะครับ คราวนี้ครับมาดูใบจิ๋วกันบ้าง มาดูใบจิ๋วกันบ้างเพื่อน ก็เป็นการย่อขนาดนะครับ ให้มีความเล็ก นี่น่ารักมากเลย เปิดปิดนะฮะเหมือนเดิมเลย แล้วใบนี้ก็ cross body ได้เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆ แต่อยากให้ดูทางด้านใน นี่ ผมเนี่ยชอบดูโครงสร้างแล้วก็เทคนิคเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบขนาดให้ดูนะครับ ระหว่างน้องจิ๋วใบเล็กนะครับ กับน้องกลาง Detail ต่างๆเนี่ย เหมือนกันเป๊ะนะครับ เพียงแต่แค่ไซส์หรือว่าขนาดนะครับ นี่เพื่อนๆ เห็นไหมมีความต่างพอสมควร นี่ให้ดูที่ Product เลยนะครับ เป็นไงครับ ชอบใบไหนครับ ใบเล็ก หรือว่าเป็นใบใหญ่ดีจริงนี้เป็นใบกลางฮะน่าจะมีใบที่ใหญ่กว่านี้ โดยรวมเนี่ยผมว่าใบนี้ให้ความรู้สึกที่ดู contemporary มากๆ แล้วก็ timeless จริงๆ ครับพอถึงใบนี้ครับ เรียกว่าเป็นใบที่ Talk of the Town ที่สุดหนังดีที่สุดนะฮะแล้วก็ เรียกว่าเป็นการกลับมาที่โอ้โหทรงพลังมากๆนะครับ เป็นใบที่อินฟลูเอนเซอร์ทั่วโลกตอนนี้ก็เรียกว่าใช้นะครับ นี่ ผมเห็นคุณชมพู่อารยาถือใบนี้ด้วยไปต่างประเทศนะครับ นี่ก็เป็น T-bag นะครับที่ใช้ได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงนะครับ สายของเขาเนี่ยจะมีสายทั้งเป็นแบบถือแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายแบบ cross body แถมมาให้ด้วยนะครับ เนี่ยใช้หนังซึ่งนุ่มนะฮะ มากๆ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานของเขาเนี่ยก็เป็นแบบ magnetic closure ครับเพื่อนๆ เห็นไหมเขายังมีdetail ของการ stitch ที่เป็นตัว T แบบนี้นะ แล้วอันนี้จะเป็น feeling ของ อะไหล่ที่มีความเป็นเหมือนแบบ brush gold ครับจะให้ความรู้สึกที่ดู vintage นะครับ แล้วก็แม่เหล็กนั้นคือดีมากฮะแน่นมาก ถือให้เพื่อนๆดู นี่น่ารักสุดๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะ น้ำหนักเบานะครับ ถืออย่างเงี้ยสบายๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เขาตั้งได้เพื่อนๆ นี่ แล้วก็ยังมีอีกใบหนึ่งนะครับ โอ้โห ใครที่เป็น เบามาก ใบนี้ก็สวยครับเพื่อนๆ คือเบาขึ้นไหล่ได้นะครับ แล้วก็สีสันหรือว่ารูปทรงเนี่ย ผมคิดว่าเข้ากับการแต่งตัวของสาวๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ หรือจะชอบเป็นไซส์แบบเนี่ยขนาดนี้ ผมว่าสาวๆน่าจะชอบนะครับ ใครที่มีกระเป๋าสีสันแบบ basic หรือคลาสสิกแล้วครับ ลองเล่นกระเป๋าที่มีสีสันนะฮะที่ทาง TOD'S เนี่ยเขาเลือกมาให้ นะเพื่อนๆ แต่งตัวเรียบๆนะ ถือใบนี้จบเลยนะครับ เปรียบเสมือนทั้งกระเป๋าแล้วเป็นทั้ง accessory นะฮะ ไปในทีเดียวเลย คุ้มค่ากับการลงทุนอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของรองเท้าแตะนะครับ นี่ หนังดีมากเพื่อนๆ เนี่ยการสแตมป์ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดู detail นะ made in Italy นะครับรองเท้าแบบนี้ถ้ากลัวลื่นเราสามารถที่จะไปแปะเป็นพื้นยางเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อนๆนี่ไงใส่แบบเล่นๆ เดินไปสระว่ายน้ำนะฮะไปร้านทำผมแถวบ้าน หรือว่าไปรับลูกนะครับแบบเร็วๆ หรือใครที่ชอบ espadrille ตอนนี้ espadrille กลับมาแล้วเพื่อนๆ นี่ เป็นยังไง ทางด้านในเนี่ยเขาก็มีนะฮะเป็นเหมือนแบบปุ่มๆนะครับ ที่เป็นตำนานของ TOD'S มากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น feeling ของความเป็นรองเท้า espadrille นะครับ นี่แล้วก็ยังไม่ลืม signature ของเขาในส่วนนี้ด้วย การ finishing งานคือเนียบมากครับ ไม่ต้องห่วงเลยด้วยความเป็นอิตาลีนะ แล้วเขาก็มีชื่อเสียงทางด้านรองเท้าเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ เนียบมากนะครับ น้ำหนักเบาเพื่อนๆถือเป็น innovation น่ะผมมีความรู้สึกว่าเป็นการเอา espadrille นะฮะมาตีความในแบบฉบับของตัวเอง น้ำหนักเบาแล้วก็ทนทานแน่นอนนะครับ มีหลากหลายสีสันครับ ใครที่ชอบเข็มขัดเข็มขัดนี่ อันนี้เป็นแบบโลโก้ เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์แบบใหม่ของเขาเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว T ครับ แล้วก็จะมีเขียนว่า TOD'S แบบนี้นะครับ ไปจนถึงเนี่ยฮะให้ look and feel ที่มีความเป็น summer สุดๆ summer สุดๆ เพื่อนๆ กระเป๋าสาน นี่เข้ากับชุด summer เลยนี่นะฮะน่ารักมากผมว่าใบนี้มี character นะ เรียบๆ แล้วจริงๆเนี่ยครับเพื่อนๆ เราสามารถที่จะเอาตัว T เนี่ยนะฮะซ่อนเข้าไปข้างในก็ได้นะนี่นะตอนแรกอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะแบบเอาเขาเนี่ยเก็บไว้ข้างนี้ ไม่มีใครรู้เลยนี่ ยิ่ง quiet luxury เข้าไปใหญ่เลยเห็นไหมครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากจะโชว์โลโก้อะเห็นไหมครับ แล้วก็โยนทุกสิ่งอย่างลงไปในนี้ได้เลย ชอบมากครับกำลังมาพวกสันสานในลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้สำหรับสาวๆที่เป็นเหมือน working woman นะครับ หรือว่าต้องการอะไรที่ใส่สบายนุ่มนะครับ หนังเขาเนี่ยนุ่มมากเลย แล้วก็จะมีตัว buckle นะครับทางด้านหน้านะครับนี่ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็เป็น character นะ เพื่อนให้ดู detail ต่างๆ โอ้โห ราคาก็ดีนะเพื่อนๆดูคู่นี้ดูคู่นี้ เท่มากนะครับ และสำหรับรองเท้าของผู้หญิงนะครับ ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับ ขายดีสุดๆเลยต้องเป็นคู่นี้ นี่เป็นไงฮะใส่แล้วสูงขึ้นแน่นอนเห็นไหมความเก๋ของเขาเนี่ยคือเขายังมีปุ่มแบบนี้นะฮะซึ่งเป็น character ของแบรนด์ TOD'S นะฮะซ่อนอยู่เพื่อนๆนึกถึงแบบว่าสมัยก่อนนะส้นตึกแต่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของยางนะครับ ราคา 34,100 บาทอุ้ยเห็นไหมครับ เท่ๆชิคๆอันนี้จะเป็นอะไหล่ที่เป็นแบบรมดำนะครับ นี่แล้วก็พื้นนะฮะก็หนาและสูงสะใจมากนะครับ อันนี้เป็นคู่ที่กำลังฮอตที่สุดขายดีมากนะครับ นี่ใส่แล้วให้ความรู้สึกที่ดูแบบสูงแต่ดูชิคนะครับ นี่มาดูอีกสีหนึ่งดีกว่านะครับ นี่สีนี้เลยครับ อันเนี้ย นะใส่กับ วันสบายๆกับจีนส์ก็ได้นะครับหรือใส่กับกระโปรงแล้วใส่ถุงเท้าเข้ากันเลย เพื่อนๆเขามี split toe ทางด้านหน้าเหมือนของวงการ classic menswear ของผู้ชายเลยอะแล้วตรงนี้ฮะก็เป็น detail เห็นไหม การทำมือดูทางด้านหลัง นี่ ใส่เทคนิคของความเป็น maker มาด้วยนะครับ แล้วก็ดูพื้น อ่ะ เป็น detail ที่เราเท่านั้นที่จะรู้ครับเวลานั่งไขว่ห้างอะไรแล้วก็จะเห็น detail ตัวนี้ 35,800 บาท สวยมากไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมคู่นี้ถึงเป็นรองเท้าที่รับความนิยมมากๆณตอนนี้ครับและสำหรับกระเป๋าใบนี้ครับเรียกว่าเป็นกระเป๋าในตำนานเลยเป็น Di bag ครับซึ่งเป็นกระเป๋าที่ Lady Diana เนี่ยเลือกใช้ครับเพื่อนๆแล้วก็ทำให้สาวๆนะครับอยากจะหยิบใช้มากๆเลยเขาก็ทำออกมาหลายขนาดนะครับอันเนี้ยสีแบบเหมือนกับที่เจ้าหญิงไดอาน่าใช้เลยนะ เห็นไหมฮะมีตัว T เหมือนเดิมแล้วก็เป็นซิปนะครับเป็นใบที่คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ นี่ ทางด้านในนะเพื่อนๆดูเห็นไหมเขาก็เป็นหนังทั้งหมดเลยอะ เหลืองอะไรต่างๆนะครับนี่แล้วก็ถุงเขาเนี่ยเป็นสีนี้ด้วย สวยมากครับเป็น everyday use ได้เลยแล้วก็มีความสุภาพมีความเรียบร้อยนะครับ นี่แล้วเขาก็จะมี detail นะฮะมี feet มีหมุดแบบนี้ อันนี้เป็นใบขนาดกำลังดีแต่ถ้าใครที่ชอบเยอะๆนะฮะใหญ่ๆ นี่เลย ผมว่าใบนี้เนี่ยน่าจะใส่ iPad เล็กๆได้นะฮะนี่ใส่เครื่องสำอางนะครับใส่ทุกอย่างสำหรับการทำงานทุกวันหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศนะครับ หนังดีมากการตัดเย็บสวยนะครับ สัมผัสได้ถึงความ luxury จริงๆ และสำหรับอีกหนึ่งใบครับนี่ผมชอบเรียกกระเป๋าทรงนี้ว่าเป็นทรงขนมจีบนะเพื่อนๆแต่เบามากครับหนังเนี่ยนุ่มนะครับแล้วก็ทางด้านในครับเนี่ยจุเยอะมากเห็นไหมครับมีฟังก์ชันต่างๆด้วยแล้วใบนี้ cross body ได้ด้วยนะครับเวลาที่เราเห็น D-ring ในลักษณะแบบนี้นะครับ การเลือกใช้หนังของ TOD'S เนี่ยนะครับก็เป็นความเชี่ยวชาญความชำนาญนะก็จะเป็นหนังที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็เหมาะกับการออกแบบของกระเป๋าในแต่ละประเภทหรือว่าแต่ละทรงครับนี่ขึ้นไหลได้เลยใบนี้แล้วก็เป็นสีที่ใช้งานง่ายนะครับ หนังแบบนี้จริงๆแล้วดูแลรักษาง่ายมากๆครับเพื่อนๆคือยิ่งใช้ไปเนี่ยเขาก็จะยิ่งมีความ soft มีความนุ่มแล้วก็มีความสวยมากยิ่งขึ้นครับแล้วเรียกว่าถ้าเป็นใครที่ชอบอะไรที่ไม่เหมือนใครครับนี่แนะนำเป็นใบนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นการ combination ระหว่างหนังนะครับแล้วก็การสานนี่แล้วก็มี detail แบบนี้นะครับนี่ทำมือนะฮะในส่วนของ detail แล้วก็รายละเอียดน่ารักมากๆนะครับ น้ำหนักเบาครับเพื่อนๆนี่ฮะสวยงามมาก เห็นไหม ใส่ทุกอย่าง ลงไปในนี้ ใครที่ชอบอะไรแตกต่างต้องเป็นใบนี้ครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สนุกไหมเอ่ย วันนี้กับการที่ผมเนี่ยพามาทัวร์ใน Pop Up Store ของแบรนด์ TOD'S ครับ เพื่อนๆชอบชิ้นไหนกันบ้าง ส่วนตัวนะครับผมเนี่ยชอบชิ้นนี้เป็นพิเศษเลยครับ เพราะว่าหนังเขานั้นนุ่มมาก จุของได้เยอะ แล้วก็มีความเป็น multifunction ที่สำคัญนะครับ เราดูปุ๊บเนี่ยเราเห็นถึงคุณภาพการตัดเย็บที่ยอดเยี่ยมจากอิตาลี ถ้าเป็นรองเท้าครับ ตอนนี้ผมก็กลับไปสู่แบบ basic เลยครับ ผมชอบรุ่นที่เป็นคลาสสิกของแบรนด์ ใส่ขับรถ ใส่ท่องเที่ยว หรือว่าใส่ในวันพักผ่อนครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะสนุกกับเรื่องราวการเดินทางของแบรนด์ TOD'S และเยี่ยมชมของสวยๆในวันนี้ ยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ